สวัสดีค่ะ เลขดังเลขเด่น วันนี้พามาชม ส่องเลขพระที่นั่ง ประจำงวดวันที่หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ทะเบียนรถพระที่นั่งนะคะ ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล วันมาฆบูชา วันที่ ยี่สิบหก กุมภา โดย ซึ่งตรงกับเลขทะเบียนนะคะ เก้าศูนย์สี่ เก้าแปดสี่ โดยซื้อเลข เก้าแปดแปดสี่เก้าสี่ นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี หากชื่นชอบวิดีโอฝากกดไลค์นะคะ กด ซับสไครบ์ ขอบคุณค่ะ